สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตความซนของบราวนี่กันนะคะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปบราวนี่มาเป็นเวลาหลายอาทิตย์แล้ว เราก็จะมาอัปเดตนิดนึงว่าบราวนี่โตไปถึงไหนแล้วนะคะ หน้าก็จะดำตาก็จะขวางตัวก็จะใหญ่ขึ้นนิดหน่อยค่ะทุกคน วันก่อนบราวนี่แอบไปเที่ยวข้างบ้านมาแล้วก็ไปลงน้ำบ้านเพื่อนเพื่อนบ้านมานะคะ ที่บ้านก็ทะเลาะกัน น้องสาวก็ถือไม้จะไปตีบาว แม่ก็บอกว่าอย่าไปตีบราวนี่นะ เดี๋ยวบราวนี่หนีออกจากบ้านแล้วก็จะไม่กลับบ้าน นี่ ความห่วงหลานแล้วหนึ่ง มีแต่คนรัก มีแต่คนตามใจอ่ะ เสียคนแล้วดูหน้าสิทุกคน ดูหน้าพี่บาวสิเสียคนแล้ว โอ้ย แต่ต้องอะไรไม่ได้เลย ถือไม้ขู่นิดขู่หน่อยยายด่า หาว่าจะไปตีหลานเขา บราวนี่เสียคนหรือยัง เสียคนยัง หนูเสียคนยังลูก หนูเสียคนหรือยังคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่างบัวฝีมือเจ้าบ่าวนะ บัวเราก็จะสูญพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ดูบาวสิกัดเละเทะแล้วก็ฉีกขาดเลย ไปดูในคลิปช็อตได้เลยนะทุกคน บาวซนมากๆเลยเจ้าบาวนี่เนี่ย แล้วกินอาหารก็กินยากมากเลยเพื่อนๆ กินอาหารเม็ดเด็กนะข้าวก็ไม่ค่อยกินแล้วก็อยากจะให้กินข้าวด้วย ข้าวกินเลือกมากๆเลย วันหนึ่งจะกินแค่ตูดไก่ ตูดไก่ต้ม แล้วก็ไม่กินอะไรอีกเลย กับอาหารเม็ด แล้วก็จะกินชอบกินขนมปัง แล้วเขาก็จะไปเก็บหญ้าสดๆอะไรให้หญ้าสดๆอะไรสดๆตามพื้นกินนะทุกคนนี่ แบบนี้ทำไมหนูไม่กินข้าวเยอะๆทำไมหนูไปกินผักอะไรสดๆอะไรหญ้าอะไรตามพื้นลูกหืน่ะมุดเข้าไปในไหหาปลาร้าเหรอลูก หนูหาปลาร้ากินเหรอ มันไม่มีปลาร้าหรอกในนั้นน่ะมันมีตะขาบหรือเปล่าดูสิ ตะขาบกัดปากเอานะเจ้าบ่าว บ่าวนี่ มีอะไรไหมในนั้นอะเจออะไรเปล่า ไหนไหนไหนให้ท่านผู้ชมดูดิในไหมีอะไร ดูคนเดียวเลยอะไม่แบ่งใครเลย ในไหไม่มีอะไรนี่บาว ในไหมีแต่ดิน แล้วมันต้นว่านหางจระเข้แม่ ต้นว่านหางจระเข้ก็คอพับไปแล้วนะทุกคน สูญพันธุ์ไปแล้วแหละ มองดู กินว่านหางจระเข้เหรอบาว คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูน้องบาวจอมซนตอนต่อไปกัน สวัสดีค่ะทุกคน